เด็กๆหยิบหนังสือและใบงานขึ้นมาแล้ว เด็กๆเปิดหนังสือมาหน้าที่สิบและสิบเอ็ดลูกหนังสือก่อนนะคะ หนังสือก่อนนะลูกนะ เอาหนังสือก่อนนะ เปิดมาหน้าที่สิบกับสิบเอ็ดนะคะ จะมีหน้าตาแบบนี้เลยหนังสือนะลูกนะ
เธอเปิดแล้วค่ะ
โอเคค่ะ เก่งมากลูกรอเพื่อนสักครู่หนึ่งนะคะ เปิดแล้วต่อไปเป็นใบงานนะลูก ที่หน้าแรกเป็นแบบนี้นะ นี่นะ ให้เด็กๆเปิดใบงานหน้าที่สิบนะลูกอาจจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหาเวลาที่ครูมุกสอนนะ อ่ะเปิดใบงานหน้าที่สิบหน้านี้หน้าตาเหมือนในภาพไหมคะ
เหมือนไหมคะ คุณครูถาม
อ่ะเหมือนไหมลูก อ่าเหมือนนะ โอเคเก่งมากๆเลย หน้านี้นะคะเด็กๆตั้งใจฟังครูมุกนะลูก หน้านี้เขาให้เด็กๆนับจำนวนเพื่อนๆที่มีรูปร่างลักษณะต่างกัน พร้อมกับเขียนตัวเลขหลักสิบหลักหน่วยลงในช่องสี่เหลี่ยมแล้วเขียนคำอ่าน อ่ะ
ถือ
เรามาดูตัวอย่างเด็กๆดูสี่เหลี่ยมช่องที่หนึ่งตรงนี้ มีเด็กผู้ชายกี่คนคะลูก
สิบคนค่ะ
สิบคนแล้วสี่เหลี่ยมช่องที่สองมีเด็กผู้ชายกี่คนคะ
สองคน สี่คนค่ะ
สองคนอ่ะแล้วสิบบวกกับสองเนี่ยได้ทั้งหมดเท่าไหร่ลูก
สอง
เออเก่งมากเลยค่ะน้องฟ้าใสได้
สอง
สองเห็นไหมสิบสองมีเลขอะไรบ้างบอกครูมุกสิ
มีหนึ่งกับสองค่ะ
มีหนึ่งกับสอง
ถูกต้องสิบสองมีหนึ่งกับสองนะคะเลขหนึ่งอยู่ด้านหน้าใช่ไหมเลขหนึ่งอยู่ด้านหน้าเป็นหลักสิบเลขสองอยู่ด้านหลังเป็นหลักหน่วยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยเด็กๆต้องเตรียมดินสอด้วยนะลูกนะ อ่ะ
โบ
ช่องสี่เหลี่ยมช่องแรกมีเด็กผู้ชายกี่คนคะ
สี่
อ่ะสิบคนแล้วสี่เหลี่ยมช่องที่สองมีเด็กผู้ชายกี่คนลูก
สี่ค่ะ
สี่คน
อ่าเด็กๆลองบวกซิสิบบวกสี่ได้เท่าไหร่
สิบสี่
สิบสี่
สิบสี่เก่งมากสิบสี่มีเลขอะไรบ้างลูก
สี่
กับกับ
มีหนึ่งกับ
อ่าหนึ่งกับ่สี่เลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง
สี ข้าง
ข้างหน้า
ข้างหน้าแสดงว่าข้างหน้าเป็นหลักหน่วยหรือว่าหลักสิบ
นะคะ
ไหนใครตอบครูมุกได้ไหมคะ
หลักหน่วยหน่วย
ข้างหน้าเป็นหลักสิบข้างหลังเป็นหลักอะไร
หน่วย สิบ
หลักหน่วย
หลักหน่วยเก่งมากเลยค่ะอ่ะเขียนตามครูมุกลงไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาเขียนคำว่าสิบสี่กัน อ่ะเด็กๆดูนะ สออีบอสิบสออีสีไม้เอกสี่อ่ะเด็กๆเขียนคำว่าสิบสี่ลงไปด้วยนะคะ เขียนคำอ่านด้วยนะคะให้เต็มบรรทัดนะคะ อ่ะโอเค อ่ะคุณครูรบกวนเด็กๆปิดไมค์นะคะลูก อ่ะน้องวาจาขึ้นมาใช่ไหมโอเคคุณครูขอโทษนะคะ น้องวาจา น้องวาจาหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะลูกเล่มสีเขียวนะคะ อ่ารบกวนเด็กๆปิดไมค์นะคะเวลาเราเรียนเราจะได้เรียน เราจะได้ไม่ต้องได้ยินเสียงแทรกนะลูกนะ
ได้แม่
และเด็กมีคนไหนมีปัญหาเปิดไมค์ถามครูมุกได้เลยนะลูกนะ วาจาเจอหนังสือไหมลูก วาจาเปิดมาหน้าที่สิบครับวาจาเปิดมาหน้าที่สิบนะลูกในหนังสือนะครับ อ่าหนังสือเล่มนี้นะคะ
ครูเปิดหน้าที่
เปิดหน้าสิบค่ะน้องน้ำผึ้งหนังสือเล่มนี้นะลูกหนังสือก่อนค่ะอันนั้นใบงานค่ะใบงานยังไม่ทำนะน้องน้ำผึ้งเอาหนังสือเล่มสีเขียวขึ้นมาก่อนนะลูกนะ
เอาแม่ บ๊ายบาย
อ่าวาจาเจอหนังสือไหมลูก อ่าหนังสือหน้าที่สิบนะคะน้องน้ำผึ้ง โอเคค่ะเก่งมากๆเลยค่ะอ่าน้องนามิเขียนเลยนะลูกนะน้องนามิเจอแล้วเนาะ อ่าโอเค วาจาเจอหนังสือไหมถ้าเจอโอเคหน่อยลูก อ่าโอเคค่ะ อ่าน้องน้ำผึ้งเจอหนังสือไหมลูก อ่าน้องน้ำผึ้งคุณแม่ให้คุณแม่มาช่วยเปิดหน่อยนะคะหน้าที่สิบนะคะ อ่ะต่อไปข้อต่อไปนะคะเด็กๆเขียนเสร็จหรือยังลูก อ่ะเขียนเสร็จแล้วเนาะโอเคค่ะข้อต่อไปข้อที่สองนะคะลูก
เสร็จแล้วค่ะ
ช่องสี่เหลี่ยมช่องแรกมีเด็กผู้ชายกี่คนคะลูก
สิบคนค่ะ
อ่าสิบคนแล้วสี่เหลี่ยมช่องที่สองมีเด็กผู้ชายกี่คน
สามคน
สามคนอ่ะลองบวกกันสิสิบบวกสามได้เท่าไหร่
นี้สาม
อ่าสิบสามเก่งมากเลยสิบสามมีเลขอะไรคะ
มีหนึ่งกับสาม
อ่ามีหนึ่งกับสามเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าอ่าเด็กๆเติมลงไปเลยนะคะเลขหนึ่งคือหลักสิบนะคะเลขสามคือหลักหน่วยนั่นเองอ่าเติมได้เลยนะคะสิบสามมี
ไปแล้วเหรอ ค่ะ
สามนะคะเลขหนึ่งคือหลักสิบเลขสามอยู่ข้างหลังคือหลักหน่วยนะคะอ่าเด็กๆเติมลงไปเลยแล้วเติมคำอ่านไปพร้อมๆกับครูมุกนะคะ
ค่ะ
สออีบอสิบสออามอสามสิบสามอ่าเด็กๆเขียนเลยค่ะคนเก่ง ข้อที่สองแล้วนะลูกนะ อ่าโอเคข้อที่สองแล้วนะคะ
สอง
อ่ะเขียนเลยค่ะ
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะรอเพื่อนสักครู่นะคะลูกเด็กๆคนไหนเขียนเสร็จแล้วให้ชูโอเคนะลูกนะครูจะได้รู้นะคะ อ่ะเขียนให้สวยๆนะลูก โอเคน้องนามิเสร็จไหมลูกน้องนามิทันเพื่อนไหมคะ อ่ะถ้าทันน้องนามิโอเคนะลูกโอเคเก่งมากเลยค่ะโอเคค่ะ วาจาเขียนทันไหมลูกวาจา วาจาเขียนให้ทันนะลูก อ่าค่อยๆเขียนนะคะใจเย็นๆนะคะ เขียนสวยๆม้วนหัวให้ถูกนะคะลูก โอเคน่ารักมากๆเลย อ่าไหนใครเสร็จแล้วโอเคให้ครูมุกหน่อยนะครูมุกจะได้รู้นะคะเด็กๆใครเสร็จแล้วโอเคหน่อยนะลูก อ่าน้องภาษาโอเคแล้ว น้องมิเกลเสร็จแล้วน้องไอคอนเสร็จไหมลูกน้องไอคอนทำเสร็จไหมครับ อ่าโอเคครับอ่าตั้งใจเขียนครับ น้องมีนาเขียนเสร็จไหมคะลูกน้องมีนา โอเค <laughs> เก่งมาก
เรียนปีนี้ให้
เสร็จไหมลูกน้องแก้ม
ขึ้นรถตู้
ถ้าน้องแก้มโอเคค่ะเก่งมากเลย น้องการโอเคแล้วอ่าน้องเชเอมน้องเชเอมเขียนอยู่ใช่ไหมลูก อ่าน้อง พูดนะคะเด็กๆต้องรู้จักรอคอยนะลูกนะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มข้อต่อไปกันเลยนะคะ อ่าเด็กๆดูซิข้อที่สามในช่องแรกมีเด็กผู้ชายกี่คนคะ อ่าถ้า
สิบคน
ตอบสามารถเปิดไมค์ตอบได้นะลูกเด็กๆคนไหนอยากตอบเปิดไมค์ตอบได้เลยนะอ่าช่องแรกมีเด็กผู้ชายกี่คนคะ
สามสิบคนค่ะ
สิบคน
สิบคนแล้วช่องต่อไปมีเด็กผู้ชายกี่คนลูก
หนึ่งคน
หนึ่งคน
อ่าหนึ่งคนสิบบวกหนึ่งได้เท่าไหร่คะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเก่งมากเลยสิบเอ็ดมีเลขอะไรบ้างคะลูก
มีหนึ่งกับหนึ่ง
หนึ่งกับหนึ่งกับ
มีหนึ่งกับหนึ่งอ่าเลขหนึ่งอยู่ด้านหน้าแล้วก็มีเลขหนึ่งอีกหนึ่งตัวอยู่ด้านหลังนะคะ อ่าตัวเลขที่อยู่ด้านหน้า จะเป็นหลักสิบนะคะส่วนตัวเลขที่อยู่ด้านหลังจะเป็นหลักหน่วยนะคะ อ่าโอเค นี่เด็กเขียนให้สวยๆนะลูกนะ อ่าแล้วเดี๋ยวไปเติมคำอ่านกับคุณครูเลย อ่าค่อยๆเขียนนะคะ เขียนให้สวยๆ เขียนให้เต็มบรรทัดนะลูก แล้วก็ม้วนหัวให้ถูกต้องด้วยนะคะ อ่าสิบเอ็ดนะคะสออีบอสิบ
บสิบ
อ เอดอเอ็ดนะคะสิบเอ็ด
ที่หนูไปตะกี้
เขียนเลยนะคะ
ปอปา คุณครูมุกครับ
ครับ
แต่ข้องเคยไปวัดไผ่ลงมัวมาครับ
<laughs> แล้วไอคอนเขียนเสร็จหรือยังลูก <laughs> อ่าไอคอนเขียนก่อนนะลูกนะ อ่าเด็กๆตั้งใจเขียนนะคะ อ่าโอเคสิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่งนะลูก เลขที่อยู่ด้านหน้าจะเป็นหลักสิบนะคะ เลขที่อยู่ด้านหลังจะเป็นหลักหน่วยนะคะ อ่าเด็กจำให้ดีนะ อ่าคนไหนเขียนเสร็จแล้วโอเคนะลูกนะชูโอเคได้นะคะ อ่าน้องน้ำพึ่งตั้งใจเขียนนะคะลูก น้องน้ำพึ่งตั้งใจเขียนนะ สวยๆนะคะ อ่าน้องการเขียนเรียบร้อยไหมครับ
แล้วเอาไปวางก่อนเดี๋ยวฟังหนูนะ
อ่าโอเค วาจา วาจาเขียนเสร็จไหมลูก โอเคครับ อ่าเดี๋ยวคุณครูต้องไปข้อต่อไปแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวเวลาไม่ทันนะคะ อ่าเด็กๆดูข้อสุดท้ายข้อที่สี่มีเด็กผู้หญิงที่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมรูปแรกเนี่ย มีเด็กผู้หญิงกี่คนคะ
สิบคน
สิบคนแล้วอีกสี่เหลี่ยมหนึ่งมีผู้หญิงกี่คนคะลูก
เก็บ ห้าคน
ห้าคนอ่ะสิบบวกห้าได้เท่าไหร่คะ
สิบห้า
สิบห้าสิบห้ามีเลขอะไรบ้างคะลูก
มีหนึ่งกับห้า
มีหนึ่งกับห้าเก่งมากๆเลยค่ะ เลขหนึ่งอยู่ด้านหน้า เลขห้าอยู่ด้านหลังนะคะ ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าคือหลักสิบนะคะ ตัวเลขที่อยู่ด้านหลังคือหลักหน่วยนะคะ
สิบ สิบห้าหนูเขียนแล้วครับคุณครูมุก
ครับโอเคครับ ต่อไปเราไปเขียนคำอ่านนะครับ คำอ่านนะคะ ดูให้ดีนะลูกสออีอสิบหออาหาไม้โทห้านะคะ อ่ะเขียนสวยๆนะคะ เขียนให้เต็มบรรทัดนะลูก
เขาให้วงกลมใช่ไหม
อืม
อ่าเขียนสวยๆเลย อ่ะน้องชีตโอเคแล้ว น้องชีตเขียนเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ระบายภาพที่เหมือน
อ่า น้องนามีเรียบร้อยไหมลูก น้องนามี
หนูเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ หนูเสร็จแล้วรอเพื่อนสักครู่หนึ่งนะคะลูก อ่าเพื่อนกำลังเขียนอยู่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปหน้าต่อไปนะคะ เด็กๆรอเพื่อนสักครู่นะคะ อ่าเพื่อนๆเขาก็กำลังเขียนอยู่นะลูกนะ อ่าเดี๋ยวคุณครูให้เวลาอีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีนะ
เพิ่งตื่นเมื่อเช้าเอง
อ่าหนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปหน้าต่อไปแล้วนะ เด็กๆต้องตั้งใจเขียนนะลูก อ่าไหนคนไหนเรียบร้อยแล้วยกมือหน่อยค่ะ เด็กคนไหนเรียบร้อยแล้ว เขียนเรียบร้อยแล้วยกมือหน่อย อ่าน้องน้ำอุ่น น้องมีนา น้องนามีเรียบร้อยไหมลูก นามีเรียบร้อย อ่าน้องกัน น้อง อ่าไอคอนฟ้าใสมิเกลน้องชีสเรียบร้อยแล้ว อ่าน้องโค้ดน้องแก้ม อ่าโอเค น้องไข่มุกเรียบร้อยไหมลูก โอเค เดี๋ยวครูมุกต้องไปหน้าต่อไปแล้วนะ อ่าเด็กๆรีบเขียนเลยนะคะ เวลามันไม่ทันนะลูกนะ เราเหลือแบบฝึกหัดอีกสองนะคะ อ่า ถ้ายังไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะลูก ถ้ายังไม่เรียบร้อยไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวคุณครูต้องไปหน้าต่อไปแล้วนะคะ เดี๋ยวดูคลิปย้อนหลังได้นะลูกนะ อ่า หน้านี้ค่ะ หน้าที่เท่าไหร่เอ่ย หน้าที่สิบเอ็ดนั่นเอง อ่า เด็กๆมาดูซิหน้านี้เขาจะให้เด็กๆทำอะไรนะ อ่า หน้านี้นะคะ
วงกลมเอก วงกลม
เขาให้เด็กๆเขียนวงกลม
แล้วครับ
ล้อมรอบตัวเลือกภาพคนที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนกับภาพแรก
เรียกคนทำแล้วครับ
อ่ะ เห็นไหมภาพแรกนี่ ภาพแรกที่
ครูมุกเมื่อกี้คนทำหน้านี้ไปแล้วครับ
ครับ ไอคอนทำแล้วไอคอนก็รอเพื่อนนะครับ อ่ะ
ครับ
ที่หนึ่งนี่เด็กผู้หญิง ผมหยิกๆแบบนี้ใส่เสื้อสีแดง ใส่กระโปรงสีน้ำเงิน เด็กๆดูสิคะภาพกอไก่ขอไข่หรือคอควายเหมือนกับภาพแรกคะ
ขอไข่
อ่าเก่งมากค่ะ วงกลมขอไข่ลงไปเลย อ่ะผมวงกลมแล้วนะ
ไปไม่ได้ครับ
อ่ะโอเค ภาพต่อไปเรามาดูภาพต่อไปภาพที่สองหรือว่าข้อที่สองนั่นเอง อ่าเด็กๆดูซิกอไก่ขอไข่หรือว่าคอควายคะเหมือนกับภาพแรกลูก
กอไก่ค่ะ
ภาพไหนคะ อ่ากอไก่เก่งมากๆเลย วงกลมกอไก่ลงไป อ่ะข้อที่สามดูซิภาพไหนเหมือนคุณยายภาพแรกคะ
ขอไข่
อ่าขอไข่เก่งมากๆเลยค่ะ เติมขอไข่ลงไปเลย
ดีดีดีคนนี้นี่คนนี้
อ่ะสุดท้ายข้อที่สี่อันไหนเหมือนกับคุณพ่อคะลูก
ข
กอไก่ขอไข่หรือคอควายคะ
ขอควาย
คอควายเก่งมากเลย อ่ะวงกลมไปเลยค่ะ แล้วโอเคหน่อยนะ เด็กๆคนไหนเสร็จแล้วโอเคคุณครูดูหน่อยนะลูก
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเก่งมาก ต่อไปเราจะไปใบงานกันเลย อ่ะใบงานนี่ ใบงานที่ครูมุกชูให้ดูแล้วเปิดมาหน้าที่สิบนะคะ ใบงานที่ครูมุกให้เตรียมตั้งแต่เบื้องต้นคลิปวิดีโอเลยนะ เด็กๆเปิดมาหน้าสิบนะคะนี่ใบงานหน้าแรกจะเป็นแบบนี้ที่คุณครูถือ แล้วเด็กๆเปิดมาหน้าที่สิบนะคะ หน้าที่สิบมีหนึ่งกับศูนย์นะลูก อ่าเด็กๆเปิดเลยนะคะ ใครเจอแล้วยกมือนะลูกนะครูมุกจะได้รู้นะคะ
ไม่กดนะหนึ่ง
อ่าเด็กๆคนไหนไม่เจอสอบถามได้เลยนะคะ อ่าใบงาน
หน้านี้ใช่ไหม
เป็นแบบนี้โอเค แล้วเปิดมาหน้าที่สิบนะคะ
คุณครู คุณแม่ปวดมันออก หนูค่ะ
อ่าเปิดมาหน้าที่สิบนะลูก
ก็จำ
ฉีกทำไมแม่บอกเวลาเก็บไม่
อ่าเจอไหมคะ หน้าที่สิบนะคะ เราจะเรียนหนังสือควบคู่กับใบงานนะ วาจาเจอหนังสือเจอใบงานไหมลูกวาจา
แม่ขอดูหน่อย
นี่ใบงานหน้าปกเป็นแบบนี้นะลูกนะ เปิดมาหน้าที่สิบนะลูก
ใช่ไหม
เออเนี่ยคือคือคือส่งบ้านลูกเพื่อน เออบ้านเขียน
อ่าโอเคค่ะ หน้าที่สิบเจอไหมคะ
เจอค่ะ
อ่าโอเค ก่อนที่เราจะไปเขียนคำศัพท์ เด็กมาอ่านคำศัพท์ไปพร้อมๆกับครูมุกก่อนนะ อ่า เด็กๆต้องช่วยคุณครูอ่านด้วยนะคะ ถ้าคุณครูอ่านคนเดียวจะไม่เสียงดังนะ แต่ถ้าเด็กๆช่วยอ่านจะเสียงดังมากๆเลย อ่า พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มอ่านกันเลยนะคะ H
เ
A
เอ
I
ไอ
R
อา
เฮอ
ห้
hair
ห้า
แปลว่าอะไรคะลูก
ศีรษะ
อ่า แปลว่าผมนะคะ H A I R her hair ผม อ่าคำต่อไปคำที่สองนะคะ เด็กๆช่วยคุณครูอ่านด้วยนะ I
ไอ
N
เอ็น
K
เอ
E
อี
ink
อิง
หมึก
หมึก
อ่าฟังครูมุกอ่านนะคะ
อ่านแล้ว ฟังคุณครูแล้วก็อ่าน
I N K E ink หมึก อ่าเด็กๆฟังนะ เด็กๆฟังครูมุกนะคะ อ่าโอเค ต่อไปคำสุดท้ายช่วยคุณครูอ่านนะคะ J
เจ
O
โอ
D
อี
เจ
โอ
จ็อก วิ่งเหยาะเหยาะ
วินหยอ
อ่าโอเคค่ะ เด็กๆคัดตามเลย คัดคำศัพท์ได้เลยนะคะ เด็กๆดูให้ดีนะคะว่าคำศัพท์เนี่ย ตัวอักษรพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่เขาเขียนอย่างไรนะคะ อ่าคัดคำศัพท์ได้เลย อ่าคัดตามนะคะ เดี๋ยวครูมุกจะคัดพิมพ์เล็กนะ เพราะว่าเด็กๆหลายคนยังเขียนพิมพ์เล็กผิดนะคะ แต่ว่าพิมพ์ใหญ่เนี่ยเขียนถูกแล้ว พิมพ์ใหญ่ต้องเต็มบรรทัดนะคะ แต่ว่าพิมพ์เล็กเราจะเขียนแค่ครึ่งบรรทัดเท่านั้น เส้นครึ่งบรรทัดจะเป็นเส้นสีอ่อนๆอยู่ตรงกลางนะคะ อ่าเด็กๆดูครูมุกนะคะ อย่างตัว H เนี่ยครูมุกก็คอเขาเนี่ยยาวขึ้นไปเต็มบรรทัด แล้วเราก็จะมาเติมท้ายให้เขาแบบนี้ อ่าครูมุกใช้เมาส์เขียนอาจจะไม่สวยนะ
เขียนแล้วเขียนเถอะ
เด็กๆใช้ดินสอเขียนต้องเขียนสวยๆนะคะ อ่าดูคุณครูนะครูมุกไม่เขียนเลยบรรทัดเลยเห็นไหมคะครูมุกเขียนแค่อยู่ในบรรทัดนั้นเพราะว่าเขาเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กนะคะ อ่าเด็กๆเขียนเลยไหนดูซิจะเขียนสวยไหมนะอ่าเขียนได้เลยนะคะ เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ แล้วถ้าเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กก็เขียนแค่ครึ่งบรรทัดเท่านั้นนะคะครูมุกจะเขียนตัวอักษรพิมพ์เล็กให้เด็กๆดูนะคะ เพราะว่าตัวอักษรพิมพ์ใหญ่จะเต็มบรรทัดอยู่แล้วเด็กๆไม่ค่อยเขียนผิดไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็ก เด็กๆหลายคนยังเขียนไม่ถูกต้องนะคะอ่ะครูมุกนะแล้วเขียนตามนะลูกอ่ะตัว K ต้องเอาเต็มบรรทัดนะคะแล้วมาเติมหางให้เขามาเติมส่วนตัวให้เขานะคะ แค่ครึ่งเท่านั้น อ่ะเขียนได้เลยนะคะอ่ะฝึกเขียนเลยค่ะตัว G นะคะตัว G กับตัว J เขาจะหางยาวลงมานะคะเด็กๆดูครูมุกเขียนนะ เห็นไหมลูกครูมุกเขียนหางยาวลงมาข้างล่างเลย อ่ะคัดเลยค่ะครูมุกใช้เมาส์นะลูกมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ
ลืมอยู่จะเกิด
อ่านี่เห็นไหมตัว J กับตัว G จะหางยาวลงมาแบบนี้เลย อ่าเด็กๆฝึกได้เลยค่ะ
นี่หนูเขียนชื่อไว้แล้ว
อ่าใบงานอย่าลืมเขียนชื่อนะลูกนี่ใบงานอย่าลืมเขียนชื่อนะคะ อ่ะครูมุกจะเขียนนี่พิมพ์เล็กให้ดูอ่ะ เดี๋ยวครูมุกเขียนพิมพ์ใหญ่ให้ดูด้วยพิมพ์ใหญ่เต็มบรรทัดแบบนี้นะคะเด็กๆขา อ่ะคัดได้เลยครูมุกใช้เมาส์นะลูกมันจะไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ว่าเด็กๆใช้ดินสอเด็กๆต้องเขียนให้สวยกว่าคุณครูนะลูกนะ อ่ะ
เอ้ย
นะคะ ตัวไหนพิมพ์เล็กหรือว่าพิมพ์ใหญ่ไอคอนเขียนเสร็จหรือยังนะไอคอนไอคอนเล่นแล้วนี่ไอคอนไม่เขียนเลย อ่ะคัดเสร็จแล้วใช่ไหมลูกโอเคครับ อ่ะเด็กๆเขียนให้สวยนะคะ
โอเค
ไปครูมุกเขียนไม่สวยเลย อ่าโอเค
หนูชอบเขียนพวก
พิมพ์ใหญ่ต้องเต็มบรรทัดนะลูกพิมพ์ใหญ่เต็มบรรทัดนะ พิมพ์เล็กแค่ครึ่งบรรทัดนะคะ อ่านี่ครูใช้เมาส์เขียนไม่ค่อยสวยนะคะ แต่อยากเขียนให้เด็กๆดูว่าพิมพ์ใหญ่เขียนยังไง
มานั่งเลยมานั่งหลัง อ้าว
อ่านี่
แม่คะ หนูเขียนไอนี้
เอออยู่ไม่ได้หรอ
แล้วคุณครูบอกว่าอย่าลืมเขียนชื่อด้วย
อ่าถูกต้องแล้วอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ เขียนชื่อด้านล่างนะลูกนะ อ่าโอเคน้องโพสเสร็จแล้วเก่งมากๆเลยครับ ค่ะ
แล้วค่ะ
โอเคค่ะอ่าน้องมิเกลก็เรียบร้อยแล้ว อ่า เด็กตั้งใจเขียนเลยนะอ่าเขียนให้สวยๆเลยนะคะ ดูให้ดีนะลูกตัวไหนคอยาวหรือว่าขายาวนะคะ อ่าตัวอักษรพิมพ์เล็กต้องครึ่งบรรทัดเท่านั้นนะลูกนะ ดูตัวอย่างข้างบนเขาเป็นตัวอย่างเลยนะเด็กๆดูสังเกตขีดด้วยนะคะ
เขียน
อ่าโอเคค่ะ ถ้าเด็กๆเขียนไม่เสร็จไม่เป็นไรนะลูก เพราะว่าเวลา
ช้าง
ใกล้จะหมดแล้วนะคะ
เอ้ย
อ่าโอเค เดี๋ยวครูมุกต้องลบแล้ว
คือขา
อ่าโอเคค่ะ โอ้นี่เด็กๆเข้ามากันหลายคนมากๆเลย อ่า ถ้าเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้ว อย่าลืมให้ผู้ปกครอง
เขียนเสร็จแล้ว
โอเคค่ะ เก่งมากเลยลูก โอเคค่ะ อ่าฟังคุณครูก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมผู้ปกครองถ่ายการบ้านนะลูก ถ่ายหน้าที่เด็กๆทำแบบนี้นะคะ ถ่ายคู่กับเด็กๆก็ได้ เด็กๆจะยืนถือใบงาน หรือว่าจะถ่ายแค่ใบงานก็ได้นะคะ
ไปให้ไปงาน
ให้ผู้ปกครองถ่ายส่งคุณครูนะ เพราะว่าคุณครูต้องเช็คการบ้านด้วยนะคะ
ได้ไปว่าปาก
อ่า แล้วที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมดูคลิปครูตองแล้วก็ครูเขียวแล้วก็ทำการบ้านตามด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กัน วิชาคณิตศาสตร์ให้เด็กๆเตรียมหนังสือคณิตศาสตร์ไว้รอคุณครูเลยนะคะพรุ่งนี้นะคะ อ่า โอเค เดี๋ยววันนี้ครูมุกต้องไปแล้ว ก่อนที่เราจะจากกัน เดี๋ยวเรามาเก็บภาพกันก่อน อ่ะ เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อ่ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม อ่า โอเคนะคะ อ่ะ อีกหนึ่ง อ่ะ แป๊บหนึ่งลูก แป๊บหนึ่งเมื่อกี้ อ่ะ อีกหนึ่งรูปนะคะ อีกหนึ่งรูปนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ อ่ะ ครูมุกต้องไปแล้ว บ๊ายบายครูมุกหรือยัง
ไม่
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูมุกหรือยังคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะเด็กๆ